สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมห่านน้อยคอยรักนะครับ Booyah Free Pass ครั้งที่ 19 นะครับผมรู้สึกว่าแบบซีซั่นนี้เป็นอะไรที่แบบสวยจัดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุด แล้วก็ในส่วนของนี่นะผมกระเป๋านะครับมีเอฟเฟกต์ห่านน้อยเป็ดน้อยด้วยนะครับนี่ที่เสื้อมันจะเป็นเอฟเฟกต์ ตัวเป็ดขยับนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดีกว่านะครับผมเพราะแบบมันมาในรูปแบบ free pass ไงคนดูมันยังไงมันก็ถูกนะครับน้องๆสามารถเติมได้แบบ400เพชรหรือว่า900เพชรก็แล้วแต่นะครับผมอยู่ที่น้องๆซับพลังซับพลังงบของน้องๆนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวนี้พี่จะมาแจกในส่วนของ Booyah Pass นะครับผมแต่พี่จะแจกแบบ400เพชรนะครับ ไปน้องให้น้องๆไปซื้อกันนะครับผมแต่น้องๆต้องกดไลค์กดแชร์กดตามแล้วก็เม้น UID ของน้องๆไว้นะครับผมเพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเพชรไปเติมขั้น Booyah Pass ซีซั่นที่ 19 แบบฟรีๆเลยนะครับผมโอเค ถ้าพอกันแล้วไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ EXD Gamer นะครับ เดี๋ยวนะทำไมรู้สึกว่าจอมันไม่เท่ากัน ขออนุญาตขยับแป๊บนึงแล้วก็โอ เค ด้านบน จะได้แล้วโอเคครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับน้องๆก็เลยแบบอยากเติมเพชรนะก็สามารถไปเติมได้ที่เพจนี้เลยนะครับนี่ Easy Card ได้เลยนะครับผมเติมเพชรผ่านเมลพาสหรือว่าเติมผ่าน UID นะครับผมก็สามารถเข้าไปเติมกันได้นะครับผมมี2รูปแบบนะครับลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับถูกทุกถูกถูกถูกนะครับผม โอเคเดี๋ยวพี่จะพาดูนะครับผมนี่ภารกิจนะครับแล้วก็มีสกาด้วยนี่ชุดของมันนะครับเรื่องหนึ่งก็แบบนี้เลยมีส่วนของชุดผู้หญิงนะครับชุดผู้หญิงก็จะมีเอฟเฟกต์เป็ดน้อยนะครับผมที่เสื้อเป็นขยับเห็นปะ ชิ้นอื่นไม่ค่อยขยับนะครับเอฟเฟกต์ แล้วก็มันจะได้ส่วนของปลดล็อกท่าทางนะครับถ้าแบบนี้คือมันจะไม่มี
Time to slice and dice.
จะปิดอ่ะตอนแรกนึกว่าถาวรนะสรุปคือไม่ถาวรว่ะ แล้วก็จะได้นี้นะครับผม แถบสังหารนี้แล้วก็ขั้นนะครับผมมันจะเป็นในรูป แบบสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกแล้ว มีนี่นะครับผมอุ้ยเป็นข้างๆรัง ของแบบเป็ดห่านตอนนี้คือเกมกำลังมาดังเกมกำลังดังอยู่ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของ เกมเป็ดน้อยไงนะครับผมที่แบบยิงห่านอ่ะยิงเป็ดอ่ะนั่นแหละนะครับผมกำลังดังเลยช่วงนี้พี่ก็เล่นอยู่แต่รอมันเข้า beta เอ้ตอนนี้มันเข้า beta อยู่เดี๋ยวรอให้มันเปิดขายไปซื้อ ระเบิดเป็นรูปเป็ด ก็ซองนะครับผมโอ้ซองก็สวยซองเล็กซองเล็ก มีดโอ้มีเอฟเฟกต์หมดเลยนี่หว่า แล้วก็นี้เป็นในส่วนของกระเป๋านะครับเพื่อนหนึ่งเป็นแบบไหนวะ เชดเบอร์สองเชด เบอร์สามเชดโซฟี่ว่ะ นี่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็นี่เป็นไอบอร์ดเชดเคไอบอร์ดยังสวย ขี่เป็ดซะด้วยแล้วก็นี่เป็นท่าทางนะครับผม แล้วก็ชุดผู้ชายจะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ ชุดผู้ชายมันจะมีเอฟเฟกต์เป็ดเดินนี่หว่าแล้วก็ชุดผู้หญิงแบบไหนวะขอดูก่อน ตึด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  อ๋อแบบโดนฝนแบบนี้นี่ไปที่ตู้นะครับผมนี่คือสามารถสุ่มได้เลยนะประมาณ300กว่าเพชรก็น่าจะได้แล้วนะครับผมในส่วนของนี้นะ เดี๋ยวนี้พี่จะ สุ่มดูดีกว่าเผื่อแบบดวงดีกว่า เผื่อดวงดีกว่าซื้อนะครับซื้อก็400เพชรนะครับถ้าสุ่มมันประมาณสักกี่ร้อยเพชรเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้คือสิทธิ์ขั้นสูงล่าสุดนะเป็ดน้อยก็สวยเลยนะครับผม โอเคตอนนี้พี่มีอยู่ 28,551 นะครับให้เหลือประมาณสัก 21,151 ไป45เลยครั้งละ5ไปเลยนะครับ มันจะได้เป็นอะไรวะนี่ อ๋อ โหอย่างละหนึ่งเองเหรอ นะครับต่อครับ45 2ครั้งก็ล่อไป90แล้ว หมดเยอะมา ผมครั้งละหนึ่งเองว่ะคุณดู มันใช้ทั้งหมด20เลยนะ ไม่มีสีทองไม่มีสีอะไรเลยด้วยว่ะ อุ้ย3มาแล้ว เช็ดเค มากสุดเท่าไหร่ มากสุด7นะครับแบบนี้ดูดิ อีกไม่กี่ร้อยนะครับผมประมาณสัก200อย่าเกิน400อ่ะมันจะคุ้มนะครับถ้าเกิน400นี่ไม่ค่อยคุ้มละ29และ20ถ้าเกิน400นี่คือไม่คุ้มแล้วนะครับผม เฮ้ย เอาวะเอาวะ5มาวะ ตอนนี้คือสามารถแลกได้2อันเองว่ะคุณดูเฮ้ยมันใช้ทั้งหมด5เลยนะ ไม่น่าคุ้มว่ะ คุ้มไหม คุ้มบอ ตอนนี้ก็คือไม่คุ้มเลยนะตอนแรกมันมี8552ใช่ไหม นี่ก็รอไป3อันไม่ได้3อันเองว่ะคุณดู มันใช้ทั้งหมดเจ็ดนะ5เลยนะไม่คุ้มว่ะ500กว่า ซื้อดีกว่า <laughs> รอบนี้พี่รู้สึกว่าพี่ไม่คุ้มนะครับ มันต้องอย่างน้อย100อ่ะ เท่าไหร่ละ เท่าไหร่แล้วโอ้96ว่ะ ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม โอเค103ซื้อไปเลยฮะอันแม็กรอบนี้หมดไป500กว่านะครับไม่คุ้มนะครับรอบนี้คือพี่ไม่คุ้มนะครับตัวที่ไม่พอ อ๋อพี่สุ่มมาแล้ว รอบนี้พี่ไม่คุ้มนะครับน้องๆก็ลองดูนะผมบางคนก็คุ้มบางคนก็ไม่คุ้มนะครับผม400มันก็จะปลดล็อกเพียงแค่เวล1นะครับถ้า900เพชรมันจะปลดล็อกถึง เวล50หรือว่าเวล100เลยวะ เฮ้ย100มั้ง ถ้าซื้อแบบ900อ่ะเอ้ยถ้าซื้อแบบ900มันจะ ถ้าซื้อแบบ900อ่ะมันจะปลดล็อกให้50ขั้นนะครับแล้วก็เราไปซื้อนี่อีกซื้อไอ้นี่900เพชร
Chill out, babe. Just enjoy the Electro ride.
เดี๋ยวให้ดู ซื้อไหนวะ ไหนวะ แป๊บนึงนะครับขอหาก่อน อ๋อนี่อันนี้อีก600เพชรนะครับผมเป็น9บวก600เมื่อกี้เป็นเท่าไหร่ ถ้าแบบซื้อแบบให้ได้แบบขั้น100เลยนะแบบไม่ต้องเล่นอะไรต่อนะครับผม600บวก900จะเป็น1,500นะครับผมแบบ100เลยนะเวล100เลยนะครับผมซื้อแบบ900นะแพ็ค900นะแต่ถ้าน้องๆมาสุ่มก็อันนี้คือซื้อไปเลย600แบบตั้งไว้เลย600นะผมแล้วก็อยู่ที่ว่าน้องๆจะสุ่มได้กี่เพชรนะครับหรือว่าน้องๆไปซื้อที่400น้องๆก็จะหมด เพียงแค่400เพชรนะครับผมถูกกว่าไป500เพชรแต่มันได้แค่50ขั้นนะครับ ก็น้องๆเลือกเอาว่า 1,000 กับ1,000 เพชรกับ 1,000 เพชรกับอีกอันหนึ่งอ่ะ1,500นะครับผมน้องๆอยากได้แบบไหนนะครับแต่ถ้าแบบ1,500มันจะได้แบบเวล100พอดีเลยนะครับไอ้นี่ไอ้ขั้นนี่เวล100พอดีไม่ต้องเล่นนะครับ แต่น้องๆสะดวกนะครับผมเอ้ยมีกางเกงด้วยแต่พี่เอาแบบนี้แล้วกันนะผมเวล50 1,000เพชรนะครับได้เสื้อได้พวกนี้มา สวย เปิดไป โอเค แต่ที่เหลือก็ค่อยเอานะครับแบบยังไงพี่ก็ไม่รีบอยู่แล้วนะผมพี่เล่นเรื่อยๆนะครับ เล่นเก็บเวลเก็บขั้นไปเรื่อยๆ ของศพสวยว่ะ <laughs> แล้วก็โปรไฟล์ พานะแล้วก็นี้ ก็อะไรอีก เมื่อกี้มีในส่วนของ skin ปืน sniper โอ้นี่ sniper นี่โอ้สวยสนใจไหมครับ นี่ก็ในส่วนของระเบิด เพจอันนี้คืออะไรวะ อ๋อ skin สวยสวยสวยรู้สึกว่าสวย แล้วก็มันมีนั้นด้วยนี่หว่าคุณดูมันเป็นในส่วนของบอร์ดป่ะไม่แน่ใจอะ ไม่รู้อะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ชุดผู้หญิง
Tá sentindo
Connection established.
สวมใส่
Can I try?
แป๊บนึงขอไปใส่ในส่วนของผู้หญิงดู ประมาณนี้เลยนะครับน่าจะเว้นไม่เกี่ยวนะ นี่
We all deserve the truth.
เรื่องของชุดอะนะครับผมสวยประมาณนี้ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะผมถ้าน้อง
All deserve the truth.
อยากหมดประมาณ 1,500 เพชรน้องๆก็จะได้ประมาณ100เวลนะครับแต่ถ้าหมด 1,000 เพชรก็ประมาณ50 เวลนะครับนี่ ตามนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์ก็แชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไปด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับอย่าลืมไปทำตามกติกากันนะครับเพื่อจะไม่พลาดในส่วนของกิจกรรมเพชรฟรีนะครับผม